ยังไม่เห็นโอเควิ่งแล้ว
อ่า
พี่ภูไม่เล่นเหรอ เอาละรอบนี้กูพกสองนะครับ พกคู่ครับพกคู่
เต้ไปไหนอ่ะ
อ้าวพี่ต่อไม่เล่นปืนใหญ่เหรอ
ปืนใหญ่กูโดนจิกไปแล้วเหลือพกคู่แล้ว
พี่ต่อก็ต้องวิ่งเหรอ
อันนี้ต้องใช้ก่อนละ ใช้หมดปุ๊บเดี๋ยวเอาตัวนี้เล่น
ใครถนัดวิ่งบ้างครับ อยากวิ่งขวา เดี๋ยวหาคนวิ่งขวา ไป
ไอ้เกมอยู่ไหน
กระจายไปตามบ้านอานะครับ ช่วยๆกันเดี๋ยวจะมีพี่คนนึงเขายิงดักให้พี่เต้นะ
โค้งอยู่ไหนวะ
อยู่นี่
ไปไหนดี
กระจายพื้นที่เยอะๆ
รออยู่ไหนดี
จะได้มุมยิงเยอะนะครับช่วยกันเล่นช่วยกันยิงนะ
ขอร้องละไหว้เถอะกูมีปืนพกไอ้สัตว์มึงวิ่งให้กูหน่อย
เดี๋ยววิ่งให้ไง
เราไปซ้ายก็ได้มั้งตาซ้ายน่าจะน้อย
มาได้ว่ะต้นก่อนไปไหนวะ
เดี๋ยวดูผลงานดีกว่า
มึงวิ่งฝั่งนู้นนะ
โจ้เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยว
กรรมการบนหอนะครับฟังกรรมการบนหอ
อย่ายิงขึ้นไป
กลับจุดเกิดด้วยกลับจุดเกิด
มาจุดเกิดก่อน
กลับจุดเกิดก่อนนะครับพี่กลับจุดเกิดนะครับ
มีกรรมการ
แม่ฝั่งนั้นมีวัยรุ่นหมดเลย
ครับจุดเกิดอยู่บ้าน
ใครกรรมการ
กรรมการบนหอนะครับเสียงกรรมการฟังไว้เดี๋ยวพร้อมยัง
เดี๋ยวกูเข้าต้นกล้วย
พร้อมเดี๋ยวพร้อมยัง
โอ้
3 2 1 go
วิ่งครับ
เกิดเลยนะครับโดนแล้วเกิดเลย
เลยกอไผ่มานิดนึง
ด้วย โดนแล้วกลับไปเกิดเลยครับ โดนแล้วชูมือด้วยนะครับ โดนแล้วชูมือหรือชูมือก็ได้ครับกลับไปเกิดเลยครับเร็ว
วิ่งใต้ตายเกิดนะ
จุดเกิดแล้วเกิดเล่นต่อได้เลยนะครับ
เลยกอไผ่มากล่องเลยกอไผ่มาหนึ่งตัว
ตรงหน้าสอง
โดนแล้วกลับไปเกิดเลยครับมียิงซ้ำนะครับดูด้วย โดนแล้วกลับไปเกิดเลยนะครับมียิงซ้ำนะครับดูด้วยนะครับดูด้วย มีเวลาเกิดอยู่นะครับมีเวลาเกิดอยู่
กลับไปเกิดที่เกิดได้อยู่
สายกล่องไม้ ตรงลังไม้ ลังไม้มีสอง หลังไม้สอง ทางขวามีหนึ่ง ตรงนี้ระวัง มองตรงช่องไปมีหนึ่งคน น่าจะ sniper โผล่มาจากปืนจากหัว อยู่ตรงที่เดิม กล่อง
เขาคุมเลนซ้ายด้วยวะ
ไป
ระวังนะพี่หมดเวลาเกิดแล้วนะโดนแล้วออกเลยนะ เนี่ยตรงต้นไผ่มีคนนึงกล่องหลังอีกคนนึง ผมกดอยู่เนี่ยสองคนเนี่ย
เห็นไหมยิงมาตรงนั้น
มาแล้วพี่กำแพงลาย
ไอ้ตรงที่ยิงมึงตะกี้เคลื่อนที่แล้ว
ยังอยู่ใช่ป่ะ
ไปทางขวาเรา
พี่ออกมาพี่ออกไปกดได้เลยนะ
โดนแล้วเหี้ยโดนศอก โดนแล้ว โดนศอก ทางซ้าย